จานผมเจอฝาแฝด
แล้ว
เหลือเล่มเสื้อ เหลือกางเกง โย่ถ่ายใครอะแบบนี้
แต่เองไปปรับไอ้นี่ไว้แล้วเนี่ย
ใช่ผมชอบนี้มากกว่า
เออ
พอมันซูมแล้วเลนส์ตาเหี่ยวไม่สวยเท่าไหร่
มันจะได้กว้างกว่า
ไปทางนี้เลยครับผมภาษา ไปถึงชุดแข่งเลย
มีทั้งมอต้นและมอปลาย
ครับผม
ครับผมมอเตอร์ก็มาไป
หอวังปทุมอยู่ตรงไหนอะ
อยู่ตรงเวิร์กพอยต์ครับ
อ๋อโอเคครับ
ใช่ เด็ก
เราเตรียมมาทำไมอาจารย์อาจารย์เราเตรียมมาทำไม
ไม่เป็นไร
ก็ได้ของน้องไม่เป็นไรก็ดีแล้วจะได้เผื่ออาจารย์ไม่ติด
เดี๋ยวที่เขาตัด
วัดไซส์ดิเข้ากัน
แล้วแล้วครูครูต้องลงไหมเนี่ย โอเคครับ เอาของไปวาง เอ่อของไปวางได้ไหมครับ เอ่อลงไปหาอะไรกินก่อนได้ไหมครับ โอเคครับ อ่ะของไปวางก่อน เดี๋ยวไปหาอะไรกินกันก่อนเดี๋ยว
One อ้าวร้องผิดอ่ะ
นักเรียนวางลูกกระดาษ
Free
ข้าวเหนียวข้าวเหนียว
ข้าวเหนียว โย่ตอนนี้เรากำลังจะไปกินข้าวกันนะครับแล้วหน้ากูมืดจัดกินข้าวลูกกินข้าวเอาไปแล้ว
วันนี้คุณพร้อมไหมครับ
เอาอีกแล้ว
เฮ้ยเพื่อน
มาอีกแล้ว
วันวันนี้คุณพร้อมไหมครับ
อาจารย์นี่
มันยังไม่ได้ซ้อมอะไรมาเลยอ่ะ
เออดูไม่พร้อมคนพูดไม่พร้อมนะเดี๋ยวตัดภาพไปเดี๋ยวแบบ
อันนี้ธัญญาใช่ไหมจำได้ผมจำอาจารย์ได้อยู่ตอนนั้นอาจารย์ดูแลปั้นด้วยนี่ใช่ไหม
อาจารย์เขาเก่งทุกอย่าง
ผมจำได้เพราะว่าตอนนั้นไปแข่งบางกระบอก
อาจารย์เขามีให้เหรอเนี่ย
เขามีให้ แต่เดี๋ยวไปหาอะไรกินก่อน
โอเค
โย่ตอนนี้นะครับมีคน มีคนติดเพื่อนนะครับทิ้งนักเรียนไปหาเพื่อนนะครับ
ดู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 
ดูทิ้งนักเรียนไปหาเพื่อนนะครับทุกคนดูไว้นี่เป็นแบบอย่างที่ปกติมากเราจะเห็นได้ทั่วไป ตอนนี้กำลังไปกินข้าวแต่ว่า โรงอาหารอยู่ไหน Where is cafeteria?
อ้าว ดูหลากันไม่กินเฮ้ยชุดนักเรียนไม่ยอมกินข้าว
น่าจะแบบเรียบร้อยแล้ว
เดี๋ยว ซื้ออะไรไปฝากไหม
เพราะผมก็กินกล้วยมาแล้วนี่
ทีนี้
แล้วกินอีก
ฉันกินกล้วยน้องนะ
ได้เบี้ยเลี้ยงไหมครับอาจารย์
ถ้าโดยปกติเวลาออกมา
มันต้องผ่าน
แปดสิบบาทลูกประมาณ
อ่าใช่ตอนแค่ตอนเที่ยง แต่ถ้าผมไปแข่ง
แต่ต้องรอดูก่อนนะว่าเรามีมีแบบ
ออก
ตรงนี้ได้ไหม
ได้ครับถ้าถ้าไม่ล็อกแต่ก็น่าจะไม่ล็อกนะประตูซ้าย
แน่ใจ
ประตูขวาน่าจะล็อกเอาล็อกคู่เหรอ อด
เขียนทางออกว่าไฟไหม้
อย่าอย่าอย่าเอากด อย่าให้เกินหนึ่งนาที
โอ้โอ้ไม่หนุกเลย วอล์กผมให้ผู้รู้นำทางเราไป เออว่ะมาหมา ซวยบอก อาจารย์เลียงเหมือนโดนบินตามถ่ายเลยอะ เอาไปลงได้เลยเนี่ย
การสั่นมันดีมากมันจะนิ่ง เนี่ยยังอยู่อยู่ไป
อาจารย์กำลังเข้าหรือเปล่า ตอนนี้อยู่โรงอาหารแล้วเดี๋ยวจะมาหาข้าวกิน ไม่รู้กินอะไรดีนะครับทุกคนกินอะไรดีอ่ะ กินอะไรกินอะไร
หมา
เหลือจะเชื่อ จะฟ้องแม่
พูดอย่างนี้ตลอดฉันก็พูดอย่างเงี้ยบอกใครถามกินอะไรจะกินหมา
กินอะไรดี ได้แล้วครับได้แล้วครับ นั่นสิครับถามตัวเองอยู่เช่นนั้น เตี๋ยวไม่ ไหนอ่ะ เฮ้ยมีหมกไก่กับทอดไก่ย่าง อาจารย์เลี้ยงสั่งอะไรไปครับ
นี่สองอย่างนี้ไก่ย่างกับหมูพริกเผา
อันเนี้ย
เอา
อ่าหมกไก่ค่ะ
อันนี้เอาเป็นหมกหมาไม่มี เอา บะหมี่แห้งครับไม่ใช่ เอ่อ เอาเอาชิ้นเนื้อนะครับอะไรอ่ะ เอาอะไรเดี๋ยว
ไก่แซ่บไหมพี่
ได้สองอย่างใช่ปะ
อ๋อ
เอาไก่ย่าง
สี่สิบใช่ไหม
เอาหมกไก่กับไก่ย่างครับเหมือนอาจารย์
เฮ้ยอย่าเลียนแบบ
ไม่เลียนแบบอาจารย์เอาอะไร อาจารย์เอาอะไรไก่ย่างกับอะไรหมูพริกเผาผมเอาหมกไก่กับไก่ย่าง
ใส่ไม่เยอะนะคะนั่นแหละค่ะ
ไม่เหมือนอ่ะ
แค่นี้นะลูกค้า
ผมลืมซื้อน้ำ ทำแลบไหม
คุณนึกว่าเด็กมหาลัยที่นี่เนี่ย จำไม่ได้
โย
แข่งอะไรอ่ะ
อ่ะวาดรูป
จริงเหรอ
อุ้ยเลิศว่ะ
อ้าวนู่นคนนู้น
อร่อยไหมจะหาข้าวกินอ่ะไม่
เนี่ยร้านนั้นอ่ะ
โอเคได้
จันเรืองบอกว่าอร่อยก็เลยซื้อมา
เจอกันนะ
บ๊ายบาย ไหนอ่ะ อุ้ย แมว กูถ่ายอะไรเนี่ยทำไมทำไม ถ่ายปกตินะ
ตอนนี้ดิ
เพราะว่านั่นปฏิบัติ น่าจะเพิ่มเครียดมาก
เดี๋ยว
ไม่รู้เลย
เราแข่งให้เสร็จก่อนเดี๋ยวอาจารย์หาข้อมูลให้เดี๋ยวเสร็จแล้วก็ไปดูคอนเสิร์ต
คอนเสิร์ตจะร้องเพลงอะไรอ่ะ ระบบสุริยะ solar system
ใช่ละ
เนี่ยเดี๋ยวเรากินเสร็จแล้วเราไปดูตรงนี้ ตรงนี้คือหอประชุม ปกติก็จะ จัดคอนเสิร์ตในนี้
ระหว่างที่แข่งก็เดี๋ยวก็ไปเลย พ่อมึงรอ
อาจารย์คะคำอธิบายตรงแบบตรงวาดรูปมันต้องเขียนยังไงบ้างหนูไม่รู้จะเริ่มต้นยังไง
เวอร์เวอร์ เวอร์เวอร์ไว้ก่อน เขียนให้มันดูเกินจริงอ่ะ
จบที่เขียนอยู่สองพยางค์เวอร์เวอร์
ให้มันดูวิทยาศาสตร์อะไร
มันเป็นเวทมนต์แทนเลย
อันนี้หนูลองเขียนเขียนเอ้ยไม่ใช่พี่เดี๋ยวครูอะลองเขียนให้กับสองคนนี้ลองดูว่าเขียนให้มันอิงกับวิทยาศาสตร์นะลูก
ชามะนาวไม่มะนาวเนี่ย
หนูว่ารูปอะไรหนูอิงให้มันเป็นวิทยาศาสตร์ ต้อง มีอะไรที่หนูเติมเข้าไป เอาไปโอ้แต่ว่าครูไม่ได้ปริ้นมาให้นะ
เปลี่ยนวิวกระทันหันมากเลยนะ
ครูไม่แน่ใจว่าเขา ครูกลัวว่าแบบ เขาน่าจะไม่ให้แบบเขาจะให้ดูโทรศัพท์หรืออะไรไหมคะน่า
ไม่น่าจะ
กระดาษก็ไม่น่าจะให้เนาะ
อุ้ยเราจะจำยังไงวะ
ก็โดนสดโดนสดไปเลย
ไม่เราเอา
จำแค่มันมีที่เราวาดไว้แล้วก็ไปด้นข้างล่าง
เราสามารถคิดโจทย์ได้เราก็บอกว่าเนี่ยเราวาดรูปอันนี้ใช่ไหมมันเกี่ยว
รู้ไปด้นยังไม่ได้คิดอะไรเลย
ไอ้ที่เราอธิบายมาวันนั้นน่ะเมื่อเมื่อวานน่ะ
กับอะไรประมาณเนี้ยลูกมันไม่ได้ยากเลยครูก็ดูจากรูป
หมอที่อะไรกำลัง
แล้วครูครูถึงบอกว่าส่งรูปมาให้ครูนะ
ถ่ายทอดความรู้ให้
อ๋อมัน
ประมาณเนี้ยแล้ว
นักเรียน
มันนึกออกแหละแต่ว่ามันเขียนไม่ออกว่าเขียนยังไงใช่ไหม
เดี๋ยวครูจะได้รู้ว่าครูจะบรรยายยังไงอย่างอันนี้เมื่อวานครูบอกว่าส่งรูปมาให้ครูดูก่อนใช่ไหมรูปที่วาดตอนกลางวันอ่ะแล้วครูก็เขียนประมาณนี้ให้
ได้มันนึกออกอยากอยากได้คำสวยๆแต่ความไม่เข้าใจง่ายเพราะว่าเวลาพูดมันก็แบบยังแบบดูติดขัดนะ
คำสวยๆจะไม่เข้าใจง่ายแต่คำเข้าใจง่ายจะไม่สวย
เอา
เฮ้ยมันก็แบบเข้าใจแบบเข้าใจเลยไงแต่ว่า
ได้ แล้วแต่เราได้เลย
ซ้อนแล้วซ้อนแล้วซ้อนแล้วซ้อนอีก
เอาอันเนี้ยมันมันเกี่ยวกับเรื่องของเราเพราะว่าบางอันเนี่ยครูอาจจะบรรยายไม่ครบ
คำฉันคือไงอ่ะแบบว่ากาบยานีสิบเอ็ด เอาไว้ที่ย้ายไฟล์มา
เพราะว่าข้างบนเราจะวาดเป็นพวก
ยังไม่ต้องย้ายพรุ่งนี้ก็ได้
เอ่อ ภาวะโลกร้อนพวกขยะพวกมลพิษใช่ไหมเราก็บอกว่าเนี่ยไอ้ปัญหา
พรุ่งนี้ก็ได้ กลับมากี่โมงวะ
มันสามารถแก้โดยกระบวนการแก้มาโดยอะไรล่ะอ่ะอย่างเช่นปัญหาของโลกร้อนหรืออะไรใช่ไหมก็มันมีพลังงานโซลาร์เซลล์พลังงานอะไรของแสงอาทิตย์ลมนะซึ่งตรงนี้มันเป็นพลังงานสะอาดแล้วก็ส่งผลให้เกิดฝั่งขวา โลกของเราน่าอยู่ขึ้นประมาณเนี้ย
ยี่สิบปีนี่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไหมอาจารย์
หนูพูดไปเลยไม่ต้องจำตามนี้
เปลี่ยน เยอะไหม
เอาให้มันเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์
แล้วศาลเจ้านั่นคือเหมือนเดิมไหมหรือว่าเปลี่ยน
จำได้แค่ไหนแค่นั้นไม่ต้องซีเรียสนะลูก
ในสถานที่เราเดินผ่านมา
จำไม่ได้
คือครูไม่ติดว่าเอ้ยเราจะจำได้หรือไม่จำได้
ทางทางรัฐอาจารย์
ทำให้เต็มที่พอเพราะเรามาหาประสบการณ์
มาแล้วประสบการณ์ดี
เซอร์หลี ดีไม่แข่งตอนดึก
แข่งอะไรนะ
โอเคเหรอ
แข่งอะไรใช่
ไปโชว์แสดง
ใช่ถูก
ตรงนั้นข้างล่างคืออะไร
แสดงงานวิทยาศาสตร์
ก็ตรงตรงวันเด็ก
วันอะไร
ที่ ที่ได้มาร่วมนะครับกิจกรรมที่เป็นทั้งมต้นและมปลายก็ พยายามนะครับพยายาม วาดให้มันอยู่ใน เงื่อนไขนะครับ
เห็นไหม
เกณฑ์ก็คืออย่างอย่างเกณฑ์ของศิลปะนะครับ
สิบเจ็ด
เกณฑ์ของศิลปะก็ จริงๆก็คือจะเน้นในเรื่องจินตนาการเนี่ยยี่สิบห้านะครับ
มาจับ สมมุตินะอันเนี้ยหนูก็บรรยายได้เลยว่าเนี่ยเราใช้วิทยาศาสตร์เทคโนโลยีหรือนวัตกรรม
ครับ อ่าเดี๋ยวเรากำลังจะเริ่มการแข่งขันแล้วนะครับก็คือเดี๋ยว
ในการแก้ปัญหาสิ่งเหล่านี้ประมาณเนี้ยลูกโอเคเนาะ
ก่อนที่จะเริ่มการแข่งขันนะครับจะก็จะขอ
บรรยายเอาวิทยาศาสตร์เข้าไปจับโอเค
แนะนำนะครับทีมคณะกรรมการตัดสินนะครับ
เราวาดอะไรไปเราบรรยายอันนั้นเลยลูกโอเคเนาะ
แล้วก็รูปแบบของ ของการแข่งขันในวันนี้นะครับ ครับสำหรับการแข่งขันวาดภาพในกิจกรรมสัปดาห์วิทยาศาสตร์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับของคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับหัวข้อในวันนี้นะครับก็คือวิทยาศาสตร์กับเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนหรือ เอส ดี จี นะครับสำหรับการประกวดนะครับจะแบ่งออกเป็นสองระดับชั้นคือชั้นม.ต้นนาที
แต่นั้นเลยสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สองชั่วโมงสองชั่วโมงพูดผิดพูดผิดสองชั่วโมงครึ่งนะครับ
ครับ ส่งเด็กแข่งครับ
อ่าโอเคมันเป็นวิทยาศาสตร์เป็นคณะวิทยาศาสตร์
สองชั่วโมงครึ่ง เดี๋ยวได้เรื่องโทษทีผมดูเวลาผิด
ใช่ครับอืมก็แปลกใหม่ดีครับ
อ่า
อ่าชี้แจงแล้วก็
มันมันแตกต่างจากของศิลปะอีกอันหนึ่งของ
อ่า
ใช่ครับ
ของทัศนศิลป์จะมีจะมีอยู่เหมือนกัน
ให้เวลา
ครับผมผมก็มี
เป็นชั้นที่สาม
ถึง
ครูวิทย์มาด้วย
สิบสอง
อืม
ครูวิทย์มาด้วยครูศิลปะมาด้วยบูรณาการ
สิบสองหนึ่งศูนย์
ไลฟ์สด ไลฟ์สดอยู่ปะ
อ่าไม่ครับอันนี้ขออนุญาตถ่ายเก็บไว้เดี๋ยวไปตัดต่อครับ
เดี๋ยวนะ มันต้องกี่ชั่วโมง
โอเคครับ
เดี๋ยวโทษโทษโทษทีโทษที
ดีนะตอนนี้ไออยู่เรียนอะไรนะ
หอวังปทุมธานี
นี่อาจารย์อยู่เนี่ย
สอนอยู่เหรอ เฮ้ยแต่อาคารนั้นไอ้โรงอาหารที่เรานั่งกินอยู่ก็ยังอยู่ โอ้แต่สาธิตใหญ่ยิบหายสวยเลย
เด็กเรียนเยอะ ไปเรื่องไปเข้าห้องน้ำ เนี่ย เฮ้ยอยู่ชั้นนี้กันแน่ นี่
เอ้า มึงโอ้โหมั่วนะเนี่ยข้างบนไม่ใช่เมื่อกี้
ผมก็ลืมว่าสีเหลือง
โอ้โห เออนี่ตึกศิลปะมันต้องอย่างนี้หน่อย
อันนี้งานงาน
เมื่อกี้ก็ไปส่องห้องอะไรก็ไม่รู้
เออของชั้นนี้ไอ้ลืม
เนี่ยมึงมัน มึงมัน มั่วตลอด
เมื่อกี้กูไปอยู่ชั้นถึงเขาเรียนอะไรกัน
กูว่ามันแปลกๆนะเมื่อกี้
มีสิ่งทอด้วยนะมีเครื่องทอ ภาษาไทยอ๋อเขาจะมีทุกตึกเลยทุกชั้น
ได้อะไร
พอนะ อันนี้วิดีโอเหรอพี่ อ๋อ งั้นงั้นน่ะ ขี้โม้ใหญ่
ถูกไหมเนี่ย สูตรทางเคมีเนี่ยผิดหมดเลยเว้ย มีคาร์บอนไดออกไซด์ถูกตัวเดียว <laughs> ขอโทษหนูรีบตัวครูกำลังวิจารณ์
ขออภัยครับ
อ่าเดี๋ยวว่าให้ดูด้วย
ขอบคุณครับ อ๋อ
อะไรห้ามมาพูดนะ หนูไม่มี
มีแคลบอนไดออกไซด์ถูกตัวเดียว อืม
รอประกาศอย่างเป็นทางการนะเพราะว่า อ่าดังนั้นอะไรอีกหนึ่งนาที
ครับ สำหรับวิทยาศาสตร์กับการพัฒนาที่ยั่งยืนหรือ เอส ดี จี นะครับต้องบอกเลยว่า
กัน
ทำให้กรรมการนั้นตัดสิน
นั้นเนี่ยก็จะมีคะแนนโดยรวมของกรรมการตัดสินใจว่าไง
อ่ะ เดี๋ยว
โอเคครับหนึ่งสองสามครับ รูปนะครับหนึ่งสองสามครับ โอเคครับ
ต่อนะ โอเค โรงเรียนที่ได้รับรางวัลชนะเลิศการแข่งขันวิทยาศาสตร์การแสดงวิทยาศาสตร์ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นได้แก่ โรงเรียนบางปะอินราชานุเคราะห์หนึ่งค่ะ ขอเอียร์ฟักด้วยค่ะขอเอียร์ฟักด้วยขอเอียร์ฟักให้พิธีกรกับกรรมการด้วย